อยู่ในกระเป๋า อ้าว
มาละ ดี
มา มา แป๊บนึง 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 แป๊บนึง
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆ นะคะ
ขอบคุณ
วันนี้ ค่ะ ขอบคุณก่อน
ครับ ขอบคุณแม่ FC ที่
ส่ง
โอนตัง โอน
ส่งของฝากมาให้
ของฝากมาให้นะครับ
แต่ไม่ทราบว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ
แกะ
แล้วก็ดูกันเลย มาลุ้นอีกนะคะ
เอานี่
สองลัง
อันนี้ก่อน
จากไหนนี่
อันนี้
อันนี้
จากไหนนี่
จากอยุธยานะครับ
อยุธยา จากอยุธยานะคะ
ของคุณพี่ติ๋มนะครับ
ค่ะ ของคุณอะไรนะพันวิ
คุณติ๋ม
คุณติ๋ม
คุณใหม่
ครับ ขอบคุณคุณติ๋มมากครับ
ค่ะ เอาแกะเลย
แกะเลยครับผม
แกะเลยค่ะ
แกะมา
เป็นอะไรเนี่ย
ว้าว มันก็ดิ่งไม้แหละ
ดังกิ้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 ง อะไรเอ่ย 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 มาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่า
โอ้ ว้าว ว้าว
ของเล่นจริงนะ
ใช่
บอล บอล บอลทูนหัว
น้องดีดีดาดา
โอ้
ของเล่นเยอะเลย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
อย่าพึ่งนี่ โอ้
อุ้ย
โอ้ ตุ๊กตา
ที่ส่งตุ๊กตามาให้น้องดีดีดาด้า
นี่ นี่
แบ่งกันนะคะ
เอาอันนี้ดีกว่า
ลูกบอลให้น้องทูนหัวเล่น
อ๋อ
ลูกบอลให้น้องทูนหัวเล่น อันนี้นะครับ
ไหน ไหน
ได้
โอ้ย เหยียบแตกหมด
อะไร
บอล
อุ้ย กระติกน้ำ
อ๋อ
ไหนกระติกน้ำ
กระติกน้ำกาแฟ ชงน้ำร้อน
ใช่
โอ้ เอาไว้ชงกาแฟแล้วก็เอาไปไหนก็ได้นะคะ กระติก กระติก
ครับ
กระติกเลย ได้ได้
ใช่ค่ะ
โอ้
มา อันต่อไป
กล่องที่สอง
อันกล่องที่สองไปกัน เออ ดีดี
เว้อ ตกใจหมด
หอม
ไหนไหนตุ๊กตา ตุ๊กตาหมี เอ้ย น่ารัก น่ารัก
นี่ตุ๊กตานี้ด้วย
น่ารัก น่ารัก
นี่อะไร
อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย จะเป็นอะไรเอ่ย ลุ้นกัน ลุ้นกัน
นี่ เขียนด้วย
ลุ้นกัน ลุ้นกัน
ที่ส่งขนม
ขนม
ขนม ว้าว
ว้าว
อุ้ย อะไร เสื้อไทย
เสื้อใคร
คนหนึ่งกระเป๋า
โอ้กระเป๋า
กระเป๋า
ให้นะคะ
กระเป๋า
แบ่งกันนะ
ยาย
โอ้
นี่
คะ
พี่
มีเสื้อด้วย
นี่
เออสวยสวย
ค่ะ
ฮะผีเสื้ออะไร
สวย
มีเสื้อด้วยค่ะของค่ะ
มีเสื้อด้วย
อ๋อขอบคุณค่ะอู้
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้
กระเป๋ายืดที
ไหน
รองเท้าก็มีจ้า
ไหนเอ่ย
เอ้ยรองเท้าใครวะเนี่ย
อืม
ยายนี
นี่ขนม่ อ่ะลอง
อุ้ยเสื้อ
ไหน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 
ใครวะ
หมดแล้วนะ
เสื้อหนูนี่หว่
ยาย
ครับ
า
โอ้โอ้กระเป๋าสวย
เสื้อใครอะ
ว้าวยายกระเป๋าตังค์ยาย
บริษัท
อืมจ้า
บริษัท
โอ้กระเป๋าเยอะแยะเลย
อุ้ยกระเป๋าโอ้เสื้อ
เสื้อฟุตบอลทีมอะไร
ไหนพี่กระเป๋า
เสื้อกีฬา
พี่กระเป๋าอันนั้นล่ะ
เสื้อกีฬา
โอ้
โอ้
อ๋อของหนูกับดีดี้แน่เลยเนี่ย้
โอ
แต่ว่ามันใหญ่
นี่พี่
ไหนเสื้อทำไมใหญ่แท้ของหนู
เหมือนกันหมด
อุ้ย
เหมือนกันหมดเลย
เหมือนกัน
อุ้ยมีเยอะมากดูสิ
เสื้อยี่เล็ก
เป็นทีมเลยนะครับ
อืม
โอ้ย
อ่ะ
อะไร
กางเกง
กระเป๋า
กระเป๋าโอ
กระเป๋าเหรอ้
กระเป๋าถัก กระเป๋าเยอะแยะเลย
เฮ้ยกระเป๋า
อันนี้อะไร
อะไรนะ
ในขนม
ว้าว
นั่นก็เรียกอะไร
สวยไหม
อู
รัดมือ้
กระเป๋า
ว้
ที่รัดมือ
ยายกระเป๋านี้สวยมากเลย
าว
ไหน
นี่
เออ สวย
น่ารัก
ค่ะกลับขอบพระคุณก่อน
ขอบคุณค่าก่อน
ค่ะ
ขอบคุณแม่ก่อนขอบคุณแม่แม่ก่อนดๆ
ขอบคุณติ๋มี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
อันนั้นอะไรดิ
นี่มีกระเป๋าเยอะแยะเลย
หากคิดสิ่งใดก็ขอได้ดังที่คิดนะคะหวังสิ่งใดก็ได้ดังที่หวังนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่เอ็นดูและเมตตาครอบครัวพังซากุระฟานบิ๊กนะคะ
มันคืออะไร
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
ใส่กระเป๋า
อ๋อเหรอ
อะไร
กำไรเหรอ
ใส่มือมั่ง อ้าว
มีให้เขียนชื่อให้อะไร
อ๋อ
สลักชื่อข้างหลังเนี่ย
อืม
ดูดิ
ขนมมีขนมอะไรอีก
ว้าวขนมเหรียญ
เออ
หนูชอบขนมเหรีย
อร่อยอร่อยอร่อย
ญ ขนมเหรียญจิ๋ว
อร่อย
พี่อะไร
กินด้วยกัน
เออ
อืม
ว่า
ทำดีๆ ทำดีๆโอ้มีแต่กระเป๋าสีเขียว
นี่หนูชอบขนมนี้มากๆ
สดใสมาก อะไรอยู่ข้างใน
อะไรขึ้นมา
กี่โมงเลยเนี่ย
อายุเป็นว่าสายจริงๆนี่ยังชอบขนมนี้
เออ ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ไม่เป็นลองกินขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
จบเร็วจัง
Subscribe และกดติดตามให้กับช่องพังซากุระควานบิ๊กด้วยนะคะ
พลังแฟมิลี่ด้วยครับ
อ๋อเป็นเปลี่ยนใหม่เหรอ
สตรอเบอรี่เหรอ
แฟมิลี่ก็ได้ควานบิ๊กก็ได้
เปลี่ยนใหม่เป็น ช่องอะไรช่อง พังซากุระ
พังซากุระ แฟมิลี่
family
ครับ
ค่ะฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม